หยุด เอ๊ะ มีอะไรคะ ข้ามีเรื่องต้องทำ เจ้ากลับกุยกูไปก่อนเถอะ เอ๊ะ ไม่ได้นะ ข้าไม่ยอมกลับไปคนเดียว ถ้าท่านเกิดอะไรขึ้นล่ะ ข้าจะทำยังไง เรื่องนี้ข้าต้องไปจัดการ เจ้ากลับไปก่อน มีปัญหาอะไรที่ท่านต้องทำให้ได้ล่ะ หูซวง จงฟังคำสั่ง ข้าขอสั่งให้เจ้าในนามพี่ใหญ่ของกุยกู ให้เจ้ากลับไปเดี๋ยวนี้ ข้าทำธุระของข้าเสร็จ ข้าจะกลับมา เมื่อครั้งที่บ้านข้าต้องถูกประหาร ก็ได้พบกับเด็กหญิงคนหนึ่ง เร็วเข้าเร็วหน่อย เอ๊ะ ชักช้าอยู่ได้ ขึ้นไปถึงแท่นประหารนั่นเจ้าก็สบายแล้วล่ะ ฝ่าบาทสั่งให้ฆ่าบ้านเจ้ายกครัว ในตอนเที่ยง ถ้าเจ้ายังชักช้าอยู่ก็จะฆ่าเจ้าอยู่ที่นี่ซะเลย เอ๊ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เออ ใครให้แกหยุด มาทำสำออยแบบนี้ฮะ อย่าตีเขาเลย ลูกหลานบ้านใครเนี่ย หาที่ตายใช่ไหม นี่เป็นลูกสาวท่านชื่อ แกอยากจะตายหรือยังไง คุณหนู ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ มันเป็นคนไม่ดีต้องโทษประหารอย่าไปอยู่ใกล้ให้เป็นเสนียดเลย อย่าตีเขาเลยนะ เขาคงเจ็บมาก นี่ ท่านแม่บอกว่ากินลูกอมก็หายเจ็บแล้วนะ ถึงเวลาแล้วเราต้องรีบไป เอ๊ะ ข้ากลับมาแค่อยากถามนางคำเดียวว่ายังจำข้าได้หรือไม่ ยังจำคนที่นางเคยให้ลูกอมได้ไหม คุณหนู เอ๊ะ ชางเต๋อ ไปประกาศให้ขุนนางฝ่ายบู ฝ่ายบุญทราบว่าชูหมิงโดนใส่ร้าย ให้คืนตำแหน่งดังเดิม และออกคำสั่งให้ไปตามจับคนลอบปลงพระชนมา ขอรับ เอ๊ะ อย่าขยับนะ ทำไมตัวร้อนแบบนี้ล่ะ ไปเรียกหมอมาสิ ความผิดที่ข้าดูแลเจ้าไม่ได้ ถ้าหากฝ่าบาท ครั้งแรกที่เจ้ากระตือรือร้นขนาดนี้เป็นไข้จนเบลอแล้วเหรอ เมื่อกี้ท่านสามารถจับหัวหน้ากุยกูได้แท้ๆ ท่านอยากจับเขามาตั้งนาน ขนาดนี้แล้วแต่กลับจับไม่ได้ เพราะข้าท่านเลยเสียโอกาสนั้นไป มันคุ้มกันเหรอ อาจจะคุ้มนะ ที่จริงข้ารู้ ท่านตั้งใจให้พวกมันจับข้าไปเป็นตัวประกัน และมาข่มขู่ท่าน เพราะถึงแม้ท่านจะเชื่อว่าข้าบริสุทธิ์ แต่มเหสีและอำมาตย์คนอื่นๆ คงไม่ยอมเชื่อว่าข้าบริสุทธิ์แน่ เจ้ารู้ก็ดีแล้ว หมอมาแล้วขอรับ ให้เข้ามา ช่างเต๋อ ไปหาทหารมาอีก4 คน ขอรับ พวกเจ้า4 คนได้รับคำสั่งมาจากฝ่าบาทต้องดูแลสนมชูให้ดี ครับ โอ๊ะ เป็นอะไร ข้าท้องเสีย ขอไปเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่ง รีบไปรีบมา โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ หน้ากากนี้ใช้ดีจริงๆ ทำไมเจ้ากลับมาเร็วจัง และต้องนานขนาดไหน ทำไมดูแปลกๆนะ เนาะ ข้าก็คิดเช่นนั้น ฝ่าบาท เจ้าขมเหรอ ท่านรีบกลับไปพักผ่อนเถอะนะ ทำไมล่ะ หมอบอกว่าข้าอาจจะแพร่เชื้อได้ <laughs> ที่แท้ก็เป็นห่วงข้าหรอกเหรอ ฮะ ฝ่าบาท ข้าเป็นฝ่าบาทไม่มีเชื้อโรคกล้าเข้ามาหรอกนะ ข้าช่วยเจ้าดูดมันออกไปครึ่งหนึ่งแล้ว เจ้าจะได้หายไวๆ ข้าไม่กลัวจะติดโรคหรอกนะ เอ๊ะ ฝ่าบาท ข้าผิดเอง ฝ่าบาท ฮะ ช่างเต๋อ เจ้ากล้ามากนะ ขออภัยขอรับ ท่านเคยอนุญาตข้าให้เข้ามาได้โดยไม่ต้องขออนุญาต ฮึ ข้าผิดไปแล้ว หมอบอกว่าสนมชูต้องพักผ่อนให้มากๆ จะบอกว่าข้ารบกวนนางอย่างนั้นเหรอ เออ ไม่ใช่นะขอรับ ถ้าเด็กผู้หญิงคนนั้นโตขึ้นมา ก็คงโตประมาณนี้ สนมชูกับเจ้าเคยเจอกันเหรอ สนมชูนั้นสูงส่ง ข้าน้อยไม่มีบุญขนาดนั้นขอรับ ฝ่าบาทมีอะไรเหรอ ชุ ฝ่าบาท เอ๊ะ นี่มัน อภัยให้ข้าด้วยเถอะนะฝ่าบาท ข้าก็แค่ฆ่าคนใช้คนหนึ่ง ฝ่าบาท คนใช้ก็คงเป็นหนึ่งชีวิต ฝ่าบาท คนใช้เขาก็เป็นหนึ่งชีวิตคนนะเพคะ ถ้าเจ้ายังจ้องมองหญิงของข้า ข้าจะสับเจ้าเป็นหมื่นๆชิ้น ฝ่าบาทไว้ชีวิตด้วย ข้าน้อยไม่กล้าแล้ว ข้าน้อยเพียงแต่ไม่เคยเห็นหญิงใดงามได้ขนาดนี้ ถ้ามีอีกครั้งหน้า ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งแน่ ขอรับ ดูแลตัวเองด้วยนะ พรุ่งนี้ข้าจะมาเยี่ยมเจ้าใหม่ เพคะฝ่าบาท สักวันข้าจะให้เจ้ารู้จักคำว่าสิ้นหวัง ไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าน้อยไม่เป็นไร ขอบพระคุณสนมชู ไม่เป็นไรก็ดี ข้าจะอาบน้ำไปเตรียมน้ำมา เอ๊ะ ตอนนั้นไม่ได้ดูหยกนั่นดีๆ แต่น่าจะคล้ายอันนี้แหละ ทำไมจ้องข้าแบบนี้ล่ะ ไม่ได้ยินคำพูดฝ่าบาทเหรอ อยากโดนตัดหัวหรือยังไง ข้าไม่เคยเจอคนสวยเหมือนนางชูมาก่อนเลย ตาดีนะเนี่ย ฝ่าบาท เอ๊ะ ทำไมมาตอนนี้ล่ะ ไปหลบก่อนเถอะ ไม่งั้นโดนฆ่าแน่ เร็วสิ เอ๊ะ ข้าน้อยเข้าพบฝ่าบาท ลุกขึ้น ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม เออ ข้ามาดูสิ เออ รอข้าอาบน้ำเสร็จก่อนได้ไหม ไม่ต้องสนใจข้าหรอก ข้าแค่มาดูเจ้า น้ำนี้เย็นไปไหม เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกนะ เฉาเต๋อ ให้คนมาเปลี่ยนน้ำ อะ เดี๋ยว เป็นอะไรไป ข้าชอบน้ำอุณหภูมิแบบนี้เพคะ อย่างนั้นก็ได้ ตามใจเจ้า ข้าอาบน้ำให้นะ เอ๊ะ ไม่ต้องหรอกเพคะฝ่าบาท เพื่อเจ้าข้ายอม ออกไปคุยกันได้ไหม ข้าจะตายอยู่แล้ว ข้าอยากอาบน้ำพร้อมเจ้าน่ะ เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ เอ๊ะ ทำไมคืนนี้ออกตัวแรงจัง ฝ่าบาท นี่ก็ดึกแล้วนะเพคะ ไปบนเตียงกันเถอะ ไม่พาฝ่าบาทออกไป เขาต้องตายแน่เลย ไปออกกำลังกายกัน <laughs> อยากออกกำลังกายเหรอ ไปวิ่งหรืออะไรล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ออกกำลังกายดีสิ ถ้าเจ้าแข็งแรงขึ้น ข้าจะพาเจ้าขี่ม้า ปล่อยข้าลงนะ เป็นอะไรไปอีกล่ะ ใครอยากออกกำลังกาย ใครอยากจะไปวิ่ง ไม่มีอารมณ์ทั้งนั้นแหละ ฝ่าบาท EQ ต่ำตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ฉันอุตส่าห์เอ่ยปากแล้วเชียว ท่านพี่ หาเจอหรือยัง ยังขอรับ ให้เวลาข้าอีก 2-3 วัน จะปล่อยเธอไปแบบนี้เหรอ น่ารักดีไม่ใช่เหรอ ไม่เหมือนเป็นท่านเลย แล้วคิดว่าข้าควรทำยังไง ฆ่าเธอซะ ไม่ว่าเธอเป็นกบฏหรือไม่ ก็ไม่ควรปล่อยไป ไม่ เจ้าคิดผิดแล้ว ผิดอะไรขอรับ เมื่อก่อนข้าก็คิดแบบนี้ ยอมฆ่าคนผิดก็ไม่ปล่อยไป แต่พอเกิดเรื่องขึ้น ข้ารู้ว่าข้าคิดผิด ข้าอยากให้เขามีชีวิตต่อ ไม่ว่าเธอเป็นคนของกุยกูหรือไม่ ข้าก็ขาดเธอไม่ได้ ท่านพี่ ฝ่าบาท ข้าคิดว่าท่านจะไม่ตามมาแล้ว ข้ารับปากว่าจะมาออกกำลังกายบนเตียงด้วยนี่ เลว <laughs> ฮองเฮาเสด็จ สนมโบ มีอะไรหรือ โมโหขนาดนี้ ฮึ คนตอแหล เข้าพบมเหสีทำไมไม่เคารพ มเหสีเหรอ เจ้าได้เป็นมเหสีก็เพราะข้ายอม คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน ไม่ว่ายังไง ตอนนี้ข้าก็คือมเหสี เจ้าจะไม่ยอมแล้วยังไง เมื่อก่อนเจ้าได้รับความรักจากฝ่าบาทที่สุด และตอนนี้ล่ะ เป็นยังไง เจ้าเสียฝ่าบาทไป แต่ข้าก็ยังเป็นมเหสีอยู่ดี ยอมรับความจริงเสียเถอะนะ ฝ่าบาทรักนางนั่นมากกว่า นอกจากคืนนี้อยู่วังตัวเอง นอกนั้นฝ่าบาทไปหานางชูตลอด ไสหัวไป นี่ เจ้ากล้าดียังไง อะ แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดแทรก มาลงที่คนใช้ข้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ยอมรับความจริงซะเถอะ ในวังนี้อะไรที่แย่งไปไม่ได้ก็มีแต่อำนาจ ข้าเป็นคนรักของฝ่าบาท ฝ่าบาทชอบนางชู ก็เพราะนางชูหน้าเหมือนข้า ตั้งแต่สมัยก่อนจิตใจเฉยชาที่สุดก็คือฝ่าบาท เจ้าเป็นแค่อดีต ตอนนี้เป็นนางชูต่างหากล่ะ ใครมาขวางทางข้าต้องตาย ดื่มหน่อยสิ ร่างกายจะได้อบอุ่น ขอบพระทัยฝ่าบาท คืนนี้เจ้ายอมเอ่ยปากขอให้ข้ามานอนด้วยอยากเอาใจข้าเหรอ ข้าทำอะไรก็จะมีคนใส่ร้ายข้า ข้าผิดตั้งแต่แรก เจ้าผิดอะไร ถ้าข้าไม่อ่อนแอ ท่านแม่ก็ยังไม่ตาย ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกนะ มันเป็นความผิดของข้าเอง ข้าจะอยู่ข้างเจ้า เอ๊ะ ฝ่าบาท ยังเป็นแบบนี้อยู่เหรอ ข้าชอบนะ เอ๊ะ ฮึ นายคะ พักผ่อนเถอะเพคะ ทำไมคนเราดวงถึงไม่เหมือนกันนะ วังเดียวกัน แต่ทำไมที่นางถึงได้อบอุ่น ที่ข้าถึงได้เย็นชาแบบนี้ อย่าเสียใจไปเลยเพคะ สักวันฝ่าบาทจะเห็นความดีงามของท่านเอง พูดอะไรนะ ข้า นั่นสิ ใครอยู่ถึงวันสุดท้าย ถึงจะชนะ นางสนมเชียนเสด็จ ได้ยินว่าเขาเคยเป็นคนที่ฝ่าบาทรักมาก อยู่กับฝ่าบาทตั้งแต่เด็ก ข้าน้อยเข้าพบแม่นางเชียน อะ ดึกขนาดนี้ ใส่แบบนี้โชว์ให้ใครดู แน่นอนว่าให้ฝ่าบาทดูยังไงล่ะ <laughs> เจ้าขำอะไร อยู่วังนี้ ใครจะไม่อยากได้รับความสนใจจากฝ่าบาทแล้วเพคะ ท่านแตกต่างอะไรจากข้าล่ะ ข้ามาจากตระกูลสูงส่ง ทุกรุ่นเป็นจอมพลของประเทศ อย่างแกเนี่ยจะมาเทียบกับข้าเหรอ คนก่อนที่ด่าข้าต่ำต้อยได้ตายไปแล้ว สักวันข้าจะให้เจ้ารู้อะไรคือคนต่ำๆ ขออภัยเพคะ ฝ่าบาทมาวังนี้บ่อย แต่ข้าไม่มีบุญเหมือนน้องชู เลยต้องคิดหาวิธี ชูหมิง ตรงนั้นเป็นที่ของใครกัน ข้าจะคอยดู สนมเซียน มาขวางข้าทำไม น้องชูเหนื่อยแล้ว อย่าไปหาเรื่องนางเลยนะ เป็นแค่นางในกล้าดียังไงฮะ ข้าจะไปดูคนแบบไหนที่อ่อยฝ่าบาทได้ขนาดนี้ อะไรกัน ทำไมข้างนอกเอะอะโวยวายแบบนี้ ข้าจะลุกไปดู ข้าไปดูเอง เดี๋ยวก็เช้าแล้วท่านนอนพักเถอะ เอ๊ะ อะ นางสนมเทียน นอกจากดวงตาเหมือนข้าแล้วก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่ คุกเข่า ข้าน้อยผิดอะไร ข้ามาถึงวังเจ้า ไม่เคารพข้ายังมาเถียงอีกนะ ตบนาง30ที นางชูเรียนรู้มารยาทดีๆเถอะนะ เอ๊ะ ฝ่าบาท ฮะ ทำไมฝ่าบาทถึงมาอยู่ที่นี่ได้ คืนนี้ฝ่าบาทควรอยู่ที่พระที่นั่งบำรุงฤทัยไม่ใช่เหรอ คืนนี้นอกจากฝ่าบาทจะมาอยู่ที่พระที่นั่งบำรุงฤทัยก็อยู่ที่ตำหนักซีเหอของชูหมิง หรือว่าข้าจะถูกฮองเฮาบ้านนั่นเล่นงานอีกแล้ว เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เออ ไม่เป็นไรเพคะ ขอบคุณฝ่าบาทที่ห่วงใย สุขภาพของเจ้าไม่ค่อยดีนัก อย่าโมโหไปทุกวันเลย กลับตำหนักไปพักผ่อนดีๆเถอะ ฝ่าบาท ก็เป็นเพราะท่านไม่ไปหาข้าเลย ข้าก็เลยโมโห ถ้าหากท่านไปหาข้าแล้วก็ ข้าก็จะไม่ <coughs> กลางคืนลมแรง ข้าไปส่งเจ้าดีกว่า ฮึ ข้าถึงจะเป็นคนที่หนึ่งในราชวังนี้ยังไงล่ะ เจ้าอิจฉาใช่ไหมล่ะ ฝ่าบาทเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นางในวังเป็นของท่าน ท่านจะโปรดใครก็เป็นสิทธิ์ของท่านสิ เจ้าควรขอบคุณพี่เสียนเฟย ถ้าไม่ใช่เขา ฝ่าบาทก็อาจจะไม่ได้ชอบเจ้าก็ได้นะ <laughs> อะไรนะเพคะ พี่เสียนเฟยเป็นคนรักของฝ่าบาท เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงเป็นโรคร้าย และไม่เคยดีขึ้นเลย และหน้าตาของเจ้าก็ยังคล้ายคลึงกับเขามาก น่าอิจฉาเจ้าจริงๆ ได้กลายเป็นตัวแทนของพี่เสียนเฟย เออ ที่แท้ก็เป็นแค่ตัวแทนหรอกเหรอ เห็นหรือยัง เขาน่ะ ถูกพี่เสียนเฟยแย่งฝ่าบาทไปตอนกลางค่ำกลางคืน โธ่ น่าสงสารจริงๆเลยนะ สนมในวังหลังแต่ละคนมีโอกาสได้ปรนนิบัติฮ่องเต้ ก็ถือว่ามีวาสนามากแล้ว แบบนี้มันเกินไปแล้วจริงๆ เจ้ายังเห็นว่าเรื่องวุ่นไม่พออีกเหรอ พอได้แล้วล่ะ พวกเราไปคารวะพระชนนีกันเถอะ จริงๆเหรอ น่าขำชะมัดนะ ดึกๆดื่นๆโดนแย่งฝ่าบาทไป เขาคงไม่โมโหตายหรอกนะ หรือจะต้องบอกว่าพี่เสียนเฟยเป็นที่โปรดนะ <laughs> ตอนนี้เหล่านางในทุกคนรู้หรือยังนะ ว่าเขากำลังถูกนินทาเป็นตัวตลก <laughs> ข้าจะเข้าไป